สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเว็บเลี้ยงนก Angry Bird นะคะ แล้วก็สะสมเป็นเงินเนี่ยยิ่งเล่นนานก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นนะคะ แรกๆที่เล่นก็คือจะได้วันละ 1-2 บาท แต่ถามว่าได้จริงไหมได้จริงค่ะ พอครบจำนวนของมันก็สามารถถอนได้เลย พอถอนปุ๊บเข้าบัญชีปั๊บนะคะ ส่วนบัญชีที่ใช้ก็จะเป็นบัญชี Payeer นะคะ ซึ่งในคลิปถัดไปแอดจะมานำเสนอวิธีสมัครบัญชี Payeer แล้วก็วิธีใช้กันนะคะ เงื่อนไขของเว็บนี้ก็คือยิ่งเล่นนานยิ่งได้เยอะนะคะ เพิ่งสมัครจะได้ 20,000 ขออภัยค่ะ เพิ่งสมัครจะได้ 10,000 เหรียญนะคะ เอาไว้ซื้อนกนะคะ ส่วน ใครที่อยากได้เยอะมากกว่าวันละ 1-2 บาท ก็คือไม่ทันใจที่จะรอให้เล่นนานได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถซื้อเหรียญเพิ่มแล้วก็มาซื้อนกเพิ่มเพื่อสะสมให้ได้เยอะขึ้นได้นะคะสำหรับสายฟรีอย่างเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ถึงจะได้มากกว่าวันละ 1-2 บาทนะคะ ยิ่งเล่นนานยิ่งซื้อนกได้เยอะก็ยิ่ง สามารถเก็บสะสมได้เยอะนะคะสำหรับวิธีการใช้เราไปดูเลยค่ะ เข้ามาเว็บนี้นะคะ เว็บนี้จะเป็นภาษา ของภาษารัสเซียนะคะ ก็ถ้าเข้าในเว็บก็กดแปลภาษาได้เลยนะคะ คลิกขวาแล้วก็กดแปลภาษาเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเข้าในมือถือก็คือกดที่จุด3จุดมุมขวาบน แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าแปลภาษา แล้วก็กดแปลภาษาเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งค่าภาษาด้านหน้าไว้ให้เปลี่ยนเป็นภาษารัสเซียนะคะ เราเลือกเป็นภาษาไทยก็จะได้หน้าเว็บแบบนี้นะคะสำหรับเข้าในมือถือมันจะเล็กหน่อยก็ซูมเข้าซูมออกเอานะคะ หน้าตาจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ วิธีสมัครก็คือ กดตรงคำว่าเช็คอินตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามามันก็จะมีให้เราเข้าสู่ระบบกรอกอีเมลอะไรเหมือนทั่วไปนะคะ ส่วน กระเป๋าเงิน Payeer นะคะ เราก็ต้องไปสมัครกระเป๋าเงินของ Payeer ก่อนนะคะ ในแอป Payeer สมัครในมือถือก็ได้นะคะ แล้วก็เอาโค้ดมันนะคะ ที่เป็นโค้ดกระเป๋าตังค์นะคะ มาใส่ หลังจากนั้นก็ยืนยันแคปชานะคะ แล้วก็สมัครเรียบร้อยค่ะ ส่วนคลิปถัดไปเราจะมาสอนวิธีสมัครแอป Payeer กันนะคะ สมมุติว่าสมัครเสร็จแล้วเราก็มาล็อกอินนะคะ ล็อกอินก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสที่เราสมัครไปเมื่อกี้ หลังจากนั้นก็กด captcha ยืนยันค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะคำว่าที่จะเข้ามาค่ะ พอกดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะคะสองช่อง อันนี้เป็นช่องของ Silver เป็นช่องของเหรียญที่เราจะเอาไว้ซื้อนกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช่องของเหรียญที่เราจะเอาไว้เบิกเข้าแอป Player นะคะ เบิกขั้นต่ำคือ 100 ค่ะ แต่อันนี้เป็น 117 เบิกได้แล้วนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็ กดตรงคำว่าซื้อนกค่ะ สำหรับคนที่สมัครใหม่นะคะ จะได้เหรียญประมาณ 10,000 เหรียญนะคะ เราก็เลือกซื้อนกตามนี้นะคะ ราคาของมันอยู่ตรงนี้ แต่ละตัวก็จะมีราคาที่แตกต่างกัน ยิ่งเราซื้อตัวที่ราคาแพงๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะยิ่งได้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะได้มากกว่าวันละ 1-2 บาทนะคะ ถ้าเราสะสมไปเรื่อย ยิ่งเล่นนานยิ่งได้เยอะค่ะ หลังจากเราซื้อนกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทางที่ด้านซ้ายมันจะมีคำว่าการเก็บเหรียญนะคะ เก็บเหรียญเนี่ยสามารถเก็บได้ทุกๆ 10 นาที แต่ปกติเราแอดจะเข้าประมาณ 3-4 ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะ ต่อวัน เราก็กดข้างล่างตรงปุ่มสีแดงนะคะ กดเก็บได้เลย ตรงนี้มันก็จะเพิ่มมาให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เว็บนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่แบบเหมือนกับเราซื้อนกแล้วเก็บเหรียญอย่างเดียวนะคะ มันจะมีโบนัสด้วยนะคะ คำว่าถอนโบนัสอันแรกนะคะ จะเป็นทุก 3 ชั่วโมงนะคะ สามารถเก็บได้ทุก 3 ชั่วโมง ก็คือกดยืนยันแล้วก็กดรับโบนัสนะคะ มันก็จะมีโบนัสให้เราอย่างอันนี้ได้ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ โบนัสประจำวันอันนี้ 24 ชั่วโมงจะได้ 1 ครั้งหลังจากกดไปแล้วมันก็จะมีเวลาให้นะคะ อันนี้ของแอดเลยอีก15 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะกดได้อีก ต่อไปโบนัส 1 ชั่วโมงก็ตามชื่อเลยค่ะทุก 1 ชั่วโมงนะคะ กดได้ 1 ครั้งจะเป็นการสุ่มรับนะคะ ก็กด captcha แล้วก็ยืนยันแล้วก็กดรับโบนัสได้เลยค่ะ อันนี้ได้มา6 silver นะคะ ต่อไป โบนัส 5 นาทีค่ะ อันนี้จะรับทุก 5 นาทีสำหรับใครมีเวลาว่างหรือสามารถเข้าได้บ่อยนะคะ แต่ของแอดเนี่ยจะอย่างที่บอกค่ะ แอดจะเข้า 3-4 ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ครบแล้วนะการเก็บรายได้มันก็จะมีพวก การแข่งขันผู้นำก็คือใครที่แบบว่าสะสมเหรียญได้มากมากเนี่ยต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีรางวัลให้ ซึ่งถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ย คือเราจะไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงส่วนนี้สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากซื้อนกเยอะๆ อยากสร้างรายได้เยอะๆต่อวันนะคะ ก็ซื้อเหรียญเงินตรงนี้นะคะ ก็คือเติมก็ต้องเติมจากแอป Player นะคะ แต่ แอดไม่ค่อยอยากแนะนำให้เติมเพราะว่าแอป Payeer เนี่ยถ้าเราเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยขั้นต่ำมันคือ10 ดอลลาร์นะคะหรือประมาณ300 บาท แล้วก็การถอนของแอป Payeer ค่าธรรมเนียมมันแพงมากนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่จะใช้แอปนี้ก็จะต้องเหมือนกับว่าเราสะสมให้เยอะแล้วก็ให้ถอนครั้งเดียวทีเดียวคุ้มๆไปเลยนะคะ ต่อไปเราไม่พูดถึงแอปแล้วนะคะเรามาพูดถึงการถอนของเว็บนี้ก็คือตรงปุ่มเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะตรงปุ่มนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะปุ่มสีแดง แล้วมันก็จะมีแบบถอนขั้นต่ำ100นะคะแต่แอดมี150แล้วเดี๋ยวแอดจะลองถอนนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าเงิน Payeer นะคะแอดใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็กดสั่งชำระเงินค่ะ พอกดสั่งเรียบร้อยนะคะมันก็จะขึ้นแบบนี้คำว่าจ่ายหมดก็คือมันแปลเป็นภาษาไทยว่าจ่ายหมดนะคะก็คือจ่ายแล้วนะคะ 1.5 รูเบิลเป็นเงินรัสเซียนะคะแต่พอมาในแอป Payeer มันก็จะสามารถเป็น เงินดอลลาร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเข้าหรือยังอันนี้เป็นการต่อเนื่องนะคะไม่ต้องรอนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของแอป Payeer นะคะ ของเราเนี่ยมันเป็นเงินรูเบิลนะคะให้กดตัว P ที่เป็นสีส้มเข้มๆนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งถอนมาเลย นี่ค่ะเข้าแล้วคือถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเข้าเว็บนี้นะคะ หรือว่าสนใจสะสมเงินกับเว็บนี้ก็กดลิงก์ที่แอดแนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ